สวัสดีครับทุกคนวันนี้แอดอยู่ที่ร้านข้าวแกง10 บาทอยู่แถววงเวียนใหญ่ เดี๋ยวมาดูเมนูกับราคากันก่อนนะครับมีพะโล้ที่ 20 บาท นอกนั้นจะเมนูละ 10 บาทสำหรับกินที่ร้าน ส่วนข้าวอาจจะจานละ 5 บาทนะครับร้านนี้อยู่ที่ลาดย่าซอย 9 นะครับอยู่ที่ปากซอยเลยจะเปิดตั้งแต่ 5 โมงถึง 4 ทุ่มหยุดทุกวันจันทร์ต้องบอกว่ารสชาติดีด้วยนะครับเป็น 10 บาทที่คุ้มค่ามากๆร้านค่อนข้างทำดีสะอาดด้วยนะครับหรือว่าใครอยากจะสั่งใส่ถุงก็จะตกละถุง 20 บาท 10 บาทเหมือนกันเดี๋ยวมาดูเมนูที่แอดกินกันนะครับที่เห็นทั้งหมดทั้งโต๊ะนะอยู่ที่ 85 บาทเองทั้งหมดเนี่ยคือ 85 บาทรวมข้าวแล้วเมนูที่แอดสั่งวันนี้นะครับมีกะเพราไก่นะมีหมูทอดมีไชโป๊แล้วก็แกงไก่ฟักนะครับพะแนงเนื้ออร่อยมากๆแนะนำให้สั่งเลยต่อไปเนี่ยก็จะเป็นพะโล้จ้าที่เห็นทั้งหมดนะครับจะเมนูละ 10 บาทนะยกเว้นพะโล้ถ้วยเนี้ย20 บาทจ้าเอาจริงๆสั่งแค่ 2 เมนูก็อิ่มแล้วนะครับหรือใครชอบสั่งหลายๆเมนูก็จัดไปจ้าพริกน้ำปลาก็มีพริกให้มาเยอะๆแบบนี้เลยนะคลุกกับ